ค่ะแม่ยิ้มนะคะธัญวรรณศรีวาจนะค่ะวันนี้เราจะมาแนะนำเรื่องราวของการกำเนิดน้ำพริกกะปิเรือนหลานยายวันนะคะจริงๆแล้วน้ำพริกตัวนี้ค่ะเกิดขึ้นเป็นสินค้าให้ทุกคนรู้จักตั้งแต่วันที่ สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ เหตุผลที่เกิดน้ำพริกกะปิตัวนี้เกิดขึ้นมาเป็นเพราะว่าช่วงนั้นเป็นช่วงที่โควิดเข้ามาในประเทศไทยค่ะแล้วความคิดของแม่ยิ้มก็คิดว่าเราควรจะมีอาชีพเสริมหรือมีอะไรเกิดขึ้นมาบ้างไหมเพราะถ้าความไม่แน่นอนนะคะเกิดขึ้นกับเราเราจะทำอาชีพอะไรได้บ้าง สิ่งหนึ่งที่น่าสนใจอีกเรื่องหนึ่งก็คือว่าหลังจากที่ทบทวนดูแล้วค่ะแม่ยิ้มก็มองถึงความชอบของตัวเองซึ่งความชอบนี้นะคะก็คือเรื่องราวของการทำอาหารค่ะแล้วก็เลยมาลงตัวที่สูตรของคุณยายวันนะคะหรือคุณยายสุวรรณาประพัฒทองคุณยายแท้ๆของแม่ยิ้มค่ะซึ่งแม่ยิ้มเนี่ยได้เรียนรู้การทำอาหารก็จากท่านนี่แหละ ประวัติของท่านเนี่ยนะคะที่ผ่านมานั้นท่านเคยได้มีโอกาสค่ะได้ไปเป็นเด็กในรั้วในวังในสมัยของพระพันปีหลวงของในหลวงรัชกาลที่หกค่ะและหลังจากนั้นเองค่ะท่านก็ได้ทดสอบในการที่เรียนรู้จากห้องเครื่องมีอยู่วันหนึ่งค่ะตอนนั้นคุณยายอายุประมาณแค่เก้าขวบได้มั้งคะคุณยายก็ลองตำน้ำพริกกะปิอยู่ทุกวันนั่นแหละเพราะว่าสมัยนั้นนะคะเวลาที่เขาจะสอนพวกนางในวังเนี่ยเขาก็จะสอนโดยการใช้งานไปด้วยขณะเดียวกันพอหลังจากที่ทำไปเรื่อยๆค่ะวันหนึ่งค่ะพระพันปีหลวงก็มีเหตุว่าเราจะต้องมีการจัดเครื่องเสวยเป็นน้ำพริกกะปิทีนี้คนที่ทำน้ำพริกกะปิคนนั้นนะคะไม่อยู่ ท่านที่เป็นหัวหน้าห้องเครื่องค่ะชื่อว่าคุณข้าหลวงที่รู้สึกว่าจะชื่อถ้าจำไม่ผิดก็คือ ท่านมารสีนะคะก็ได้มาบอกว่าอ่ะยายวันลองดู ให้ลองขึ้นตำถวายผลปรากฏว่าพอหลังจากตำไปเสร็จค่ะก็ได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีพระองค์ท่านก็ขอดูตัวพระพันปีหลวงขอดูตัวเสร็จและหลังจากนั้นมาก็ได้มีพระราชทานกำไลให้นะคะเป็นของขวัญเป็นกำไลทองให้แล้วก็บอกว่าเนี่ยเหรอเด็กอายุไม่ถึงสิบขวบเนี่ยเหรอเป็นคนตำน้ำพริกกะปิให้ฉันงั้นต่อไปนี้ขึ้นเครื่องโต๊ะเสวยก็ต้องเป็นฝีมือของยายวันนี่แหละค่ะ จุดเด่น ของน้ำพริกกะปิเรือนหลานยายวันนั่นก็คือว่าสิ่งที่คุณยายวันทำมาตลอดนะคะนั่นก็คือว่าเราไม่ขาดมะอึกค่ะ มะอึกเนี่ยเป็นส่วนผสมหรือวัตถุดิบที่สำคัญของการทำน้ำพริกกะปิของสูตรนี้ สิ่งที่น่าสนใจก็คือว่าสูตรในวัตถุดิบทั้งหมดที่มีเนี่ยนะคะ หลายสูตรเขาก็จะมีการนำกะปิไปเผานำกะปิไปทำให้สุกก่อนหรืออะไรก็แล้วแต่ แต่ของคุณยายวันเนี่ยมีสูตรพิเศษก็คือว่าไม่จำเป็นต้องนำกะปิเนี่ยไปเผาก่อนนะคะ แต่สิ่งที่ต้องใส่นั่นคือมะอึก เหตุผลก็เพราะว่ามะอึกเนี่ยนะคะเป็นพืชสมุนไพรไทยของเราที่มีสรรพคุณเป็นยาด้วย แล้วก็เป็นตัวที่ฆ่าเชื้อแบคทีเรีย ฆ่าเชื้อโรคต่างๆในอาหาร และถ้าเกิดสมมติว่าเราไปเปิดดูนะคะ ในเรื่องราวของคุณค่าทางโภชนาการแล้วเนี่ยจะเห็นเลยว่ามีธาตุอาหารต่างๆที่มีคุณค่า ตอนนี้แหละค่ะแม่ยิ้มก็เลยคิดว่าในการที่เรากลับมาเพื่อที่จะนำเสนอเมนูนี้ให้ทุกคนได้กิน แล้วก็เป็นอาชีพเสริมด้วย ก็เลยนำจุดเด่นตรงนี้มาทำแล้วก็การคิดค้นสูตรในการทำน้ำพริกกะปิเรือนหลานยายวันเนี่ยตอนนี้ก็เป็นสูตรของแม่ยิ้มเองที่ประยุกต์จากสูตรของคุณยายวันนี่แหละค่ะ เป็นการประยุกต์โดยการที่นำวัตถุดิบที่มีอยู่ในยุคปัจจุบันนี้นะคะ แล้วก็ทำให้เกิดการผสมผสานที่มีรสชาติดี แล้วก็ดีต่อสุขภาพ เพราะจะเห็นว่าตอนนี้คนเรานะคะ เรื่องราวของโรคภัยไข้เจ็บเนี่ยใกล้ตัวมาก แม่ยิ้มก็เลยคิดว่าการทำน้ำพริกกะปิในการที่เป็นสูตรของแม่ยิ้มเองเนี่ยจะช่วยเหลือทั้งสร้างอาชีพได้ด้วย และก็ช่วยให้คนที่รับประทานเนี่ยมีความสุขแม่ยิ้มจะใช้คำพูดเป็นประจำนะคะ เวลาที่ส่งของไปให้ทุกคนว่าขอให้ทุกคนอร่อยสุข และสิ่งหนึ่งที่ทุกคนถามกลับมาว่า เวลาเราทำแล้วเนี่ยทำไมเราไม่คิดเงินอะไรที่เป็นราคาแพงอะไรต่างๆแม่ยิ้มคิดว่าเรื่องราวเหล่านี้เป็นคุณค่าของชีวิต ก็อยากจะให้น้ำพริกกะปิเรือนหลานยายวันเนี่ยค่ะ เป็นน้ำพริกกะปิที่ส่งเสริมความสุขคุณภาพชีวิตของทุกคน และที่สำคัญที่สุดก็คือสโลแกนของน้ำพริกกะปิเรือนหลานยายวันนะคะ เพราะความสุขคือกำไรค่ะ เอาละค่ะ เดี๋ยวสักครู่นะคะ เราจะไปสาธิตการทำน้ำพริกกะปิเรือนหลานยายวันพร้อมทั้งวัตถุดิบที่มีทั้งหมด เก้า ชนิดให้ชมกันค่ะ เอาละค่ะ ทีนี้นะคะเราจะมาเข้าสู่การสาธิตการตำน้ำพริกกะปิเรือนหลานยายวันแล้วค่ะ เริ่มต้นนะคะเราจะมาแนะนำวัตถุดิบให้ทุกท่านได้ทราบก่อนว่าในสูตรของเรานั้นประกอบไปด้วยวัตถุดิบกี่ชนิดมีอะไรบ้างนะคะ ทั้งหมดก็คือ เก้า ชนิดค่ะ อย่างแรกนะคะเรามาดูได้เลยค่ะ นี่ก็คือพริกนะคะ พริกขี้หนูสวนจากจังหวัดกาญจนบุรีค่ะ ลักษณะของการที่เราจะใช้พริกขี้หนูเราต้องสังเกตนะคะ ว่าเม็ดของเขาจะไม่ใช่ยาว จะเป็นเม็ดเล็กๆนะคะ แล้วก็จะมีความหอมในตัวค่ะ เพียงแค่เราเด็ดพริกเดี๋ยวจะได้กลิ่นทันทีนะคะ ต่อไปเป็นส่วนที่สองนะคะ วัตถุดิบที่สองก็คือมะอึกค่ะ มะอึกนะคะเป็นเรื่องที่เราเล่ากันมาตลอดว่าสูตรของเรือนหลานยายวันนั้นขาดไม่ได้นะคะ วิธีการทำวิธีการใช้เมื่อได้มาแล้วนะคะ ก็ต้องนำขนที่อยู่บริเวณผิวของมะอึกนั้นออกซะก่อน จากนั้นก็มาหั่นตามความชอบ แล้วก็ใช้ทั้งในการตำเนี่ยใส่เล็กน้อยค่ะ แล้วเวลาที่เราตกแต่งในถ้วยของน้ำพริกกะปิ ก็สามารถนำมา ใช้ตกแต่งได้อีกที รสชาติของเขาจะมีความเปรี้ยวและมีฝาดนิดๆนะคะ ต่อไปค่ะ ส่วนที่สาม อันนี้สำคัญนะคะ หัวใจของเราก็คือกะปิค่ะ กะปิที่เราใช้เนี่ยนะคะ เราใช้กะปิจากจังหวัดระนองนะคะ เป็นกะปิที่มีความเค็มและเป็นเคย คำว่าเคยแท้ก็คือเป็นกะปิที่ไม่มีส่วนผสมของปลานะคะ มีแต่เคยซึ่งเป็นลักษณะคล้ายๆกับตัวอ่อนของกุ้งนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะ ส่วนที่สี่ค่ะ นี่ก็คือน้ำตาลมะพร้าวแท้ค่ะ ที่บ้านของเรือนหลานยายวรรณนะคะ เราจะใช้น้ำตาลมะพร้าวจากสวนที่จังหวัดสมุทรสงครามค่ะ เพราะฉะนั้นนี่เลยบอกได้เลยว่าเป็นถิ่นที่ทำน้ำตาลมะพร้าวแท้แน่นอน ไม่มีการผสมของน้ำตาลทรายนะคะ ส่วนต่อไปค่ะ นั่นก็คือกระเทียม กระเทียมไทยนะคะ ในส่วนของความเป็นชาววังเนี่ยแหละค่ะ จะเห็นเด่นชัดก็คือเรื่องนี้ นั่นก็คือการเลือกกระเทียมในแต่ละกลีบ จะต้องมีการปลอกนะคะ ปอกจนกระทั่งเกลี้ยงและขาวทุกกลีบ เพราะฉะนั้นถึงบอกว่าเวลาที่ใครสั่งมานะคะ ก็ต้องรอนิดนึงเนี่ยแหละค่ะ เพราะว่าแม่ยิ้มเองจะต้องมีความจำเป็นในการที่จะต้องทำให้กระเทียมนั้นถูกต้องตามสูตรของคุณยายวันซะก่อน ตัวต่อไปค่ะ อันนี้ก็สำคัญเช่นเดียวกัน เป็นตัวชูรสทีเดียวนั่นก็คือมะนาวค่ะ มะนาวที่เรือนหลานยายวันใช้นะคะ เราจะใช้มะนาวที่เรียกว่ามะนาวแป้นพิจิตรค่ะ คุณสมบัติพิเศษของเขาก็คือมีความเปลือกบางนะคะ แล้วก็ให้ความหอม แล้วก็รสชาติของเขานี่จะเปรี้ยวดีมากค่ะ แล้วก็ให้น้ำเยอะ เพราะฉะนั้นจึงเลือกเป็นมะนาวแป้นพิจิตรค่ะ เอาละค่ะ ต่อไปนะคะ ก็คือมะเขือพวงค่ะ ซึ่งมะเขือพวงเนี่ยนะคะ ไม่จำเป็นต้องไปจังหวัดไหนแล้วค่ะ ทั่วประเทศไทยคุณสมบัติครบถ้วนเหมือนกัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะ มะเขือพวงมีข้อดีอย่างหนึ่งนั่นก็คือ เรื่องราวที่เราจะใช้ในการที่เพิ่มป้องกันธาตุนะคะ ทำให้เสริมธาตุอาหารต่างๆที่ดีให้กับร่างกายของเราด้วยค่ะ แล้วก็สุดท้ายนี่ก็คือน้ำสะอาดเนี่ยแหละค่ะ ที่เราสามารถจะหาซื้อได้นะคะ หรือว่าใช้น้ำที่บริสุทธิ์ตามบ้านของทุกคนได้ค่ะ และทั้งหมดนี้นะคะก็คือวัตถุดิบ เก้า ชนิดค่ะ ที่เราใช้สำหรับการตำน้ำพริกกะปิเรือนหลานยายวัน เดี๋ยวสักครู่นะคะ เราจะมาสาธิตขั้นตอน หนึ่ง สอง สาม ว่าจะเริ่มต้นอย่างไรต่อไปค่ะ เอาละค่ะ ทีนี้เราจะมาเริ่มตำน้ำพริกกะปิในสูตรของเรือนหลานยายวันกันเลยนะคะ สำหรับส่วนผสมแรกที่เราจะใส่นะคะ นั่นก็คือใส่พริก สูตรนี้นะคะ ปกติแล้วถ้าเราวันนี้วันนี้เราจะทำในส่วนที่เรียกว่าตำเหมือนทานกันที่บ้านนะคะ เพราะฉะนั้นในครกนึงเนี่ยก็จะทานได้ประมาณ สามถึงสี่ คนนะคะ เริ่มต้นจากพริกขี้หนูนะคะ มาตราที่เราใช้วัดก็คือช้อนสั้นที่เรามีอยู่ในบ้านเรือนเราเนี่ยแหละค่ะ ใครชอบเผ็ดมากเผ็ดน้อยก็เลือกเอานะคะ ต้องใช้พริกขี้หนูและตามมาด้วยกระเทียมนะคะ กระเทียมอย่างที่บอกไว้นั่นแหละค่ะ ว่าเราจะต้องทำให้เกลี้ยงขาวทุกกลีบก็ใช้กระเทียมประมาณเมื่อกี้ใช้พริกไปช้อนครึ่งนะคะ เราก็ใช้กระเทียมหนึ่งช้อนเช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็ส่วนต่อไปนี่แหละค่ะ ก็คือมะอึกเนี่ยแหละค่ะ ก็คือใช้มะอึกมาตำร่วมในส่วนแรกเลยนะคะ ซึ่งมะอึกเนี่ยค่ะก็จะใช้ประมาณหนึ่งช้อนเช่นเดียวกันอ่าเริ่มตำกันเลยนะคะ ในส่วนแรกนะคะเนี่ยแหละค่ะ การตำนะคะเราจะต้องตำให้ละเอียด ให้พริกกับกระเทียมกับมะอึกเนี่ยเขาเข้ากันก่อนให้เรียบร้อยนะคะ หลังจากนั้นเสร็จเนี่ยค่ะ พอมีความละเอียดในระดับที่ไม่ต้องละเอียดมากนะคะ พอหยาบๆค่ะ คนโบราณเขาบอกนะคะว่าเสียงตำของน้ำพริก หรือว่าตามการใช้ครกของสาวๆลูกสาวบ้านไหนเนี่ยมีผลต่อการเลือกไปครองคู่นะคะ ก็ดูว่าถ้าเกิดตำมีความถี่มีความรัวสม่ำเสมอกันเนี่ยก็ถือว่าใช้ได้ละค่ะ เอาละค่ะ พอตำพอหยาบๆเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปก็คือกะปิค่ะ เมื่อกี้นี้นะคะ ถ้าเกิดเราตำกันเองที่บ้านเราก็ใช้กะปิอยู่ที่ประมาณสองช้อนครึ่งนะคะ ก็คือช้อนแกงเนี่ยแหละค่ะ ใส่ลงไปเลยนะคะสองช้อนครึ่งค่ะ และหลังจากนั้นนะคะ ก็ตำให้กะปิกับกระเทียมเนี่ยเขาเข้ากันกับพริกเนี่ยเข้ากัน เราก็จะได้สิ่งที่เรียกว่าความหอมของเนื้อกะปิของกระเทียมเข้าไป โหตอนนี้อยากให้ทางจอมีกลิ่นมากเลยค่ะ จะทราบเลยว่ามันจะมีความหอมอย่างไรนะคะ เมื่อมีความเข้ากันแล้วของเนื้อกระเทียมกับกะปิแล้วก็พริกแล้วก็มะอึกนะคะ ต่อไปก็คือเราจะใส่มะเขือพวงไปนิดนึงค่ะ ใส่ไปเลยนะคะ เพื่อให้เขามีความชูรสออกมา บุบๆพอนะคะ และตอนนี้นะคะ บุบไปแค่แป๊บเดียวนะคะ เราก็จะใส่ในส่วนที่เรียกว่าน้ำตาลปี๊บแล้วล่ะค่ะ เมื่อกี้ใส่กะปิไปสองช้อนครึ่ง น้ำตาลปี๊บก็จะอยู่ที่ประมาณสองช้อนนะคะ เอาละค่ะ ใส่น้ำตาลปี๊บไปสองช้อนนะคะ สังเกตดูว่าที่แม่ยิ้มใช้วิธีการนำช้อนสั้นเนี่ยมาเพื่อเป็นตัวมาตรวัดเนี่ยมันมีเหตุผลนะคะ เพราะว่าช้อนที่เราใช้เนี่ยนะคะ เรามีทุกครัวเรือน แล้วก็อยากจะให้การตำน้ำพริกเนี่ยเป็นเรื่องง่ายๆค่ะ เป็นเรื่องของแค่บ้านไหนมีอุปกรณ์เป็นครัวไทยก็ทำได้เลย ทีนี้ตอนตำนะคะก็เริ่มแล้วค่ะ พยายามบดให้น้ำตาลมะพร้าวมันเข้ากับในส่วนของเนื้อกะปินะคะ หลังจากนั้นเนี่ยแหละค่ะ ต่อไปก็จะดูในเรื่องราวของความเข้มข้น ทีนี้หัวใจก็จะมา นั่นก็คือเรื่องราวของการปรุงรส มะนาวเนี่ยนะคะ เขาไม่สามารถที่จะมีสูตรวัดได้ว่าคุณจะต้องใช้กี่ช้อนหรือใช้มากน้อยเพียงใด เพราะอะไรคะ ความเปรี้ยวของแต่ละลูกไม่เท่ากัน ซึ่งนี่แหละคือสิ่งที่เป็นพิสูจน์ของความชอบแต่ละบ้านนะคะ เพราะฉะนั้นคุณจะต้องชิมค่ะ ชิมว่ารสชาติน้ำพริกกะปิที่คุณได้นั้นพอหรือยัง ถูกใจหรือยัง แล้วก็เติมได้ค่ะ นะคะ แล้วก็ความอร่อยของน้ำพริกกะปิเนี่ยมันก็อยู่ที่ว่าเราจะไม่นำเขาออกมาปรุงนอกครกนะคะ เราจะปรุงตั้งแต่อยู่กันในครกเนี่ยแหละค่ะ ใส่ทั้งน้ำตาลไปแล้ว ให้คลุกเคล้าเข้ากันใส่มะนาวเรียบร้อยไปแล้ว ทีนี้นะคะ ส่วนต่อไปก็คือเราก็จะเติมน้ำนิดนึงให้มีความไม่ข้นมากนะคะ เติมไป เอาละค่ะ เนี่ยเพียงเท่านี้ค่ะ คุณก็จะได้น้ำพริกกะปิสูตรเรือนหลานยายวันโดยที่ไม่ต้องใส่ทั้งสารปนเปื้อน ไม่ต้องใส่น้ำปลาค่ะ แล้วก็เป็นการทานที่ได้ความอร่อยและมีสุขภาพดีนะคะ เดี๋ยวเราจะมาใส่ลงถ้วยกันเลยนะคะ เอาละค่ะ เป็นอันว่าเสร็จวิธีการง่ายๆแล้วนะคะสำหรับน้ำพริกกะปิเรือนหลานยายวันค่ะ เดี๋ยวเราจะมาแต่งหน้ากันนะคะว่าพอตักใส่ถ้วยแล้วนะคะ เราจะมีการแต่งหน้าอย่างไรบ้างนะคะ เอาละค่ะ เริ่มต้นจากสิ่งที่เราใช้นะคะ อย่างที่บอกว่ากุ้งแห้งเนี่ยเราไม่ได้ใช้ในการที่ตำลงไป แต่เราใช้ในการตกแต่งเพื่อให้เกิดความอร่อยและสวยงาม แล้วก็มีมะเขือพวงนะคะ กุ้งแห้งมะเขือพวง แล้วก็พริกขี้หนู และแน่นอนค่ะ ต้องมีมะอึกด้วยในการที่จะชูให้เห็นถึงความโดดเด่นของน้ำพริกกะปิเรือนหลานยายวัน เอานะคะ นี่ก็คือ สี่ ตัวที่เป็นดีไซน์ที่น้ำพริกกะปิเรือนหลานยายวันเราใช้สำหรับการแต่งหน้านะคะเอาละค่ะ ทีนี้เราก็จะมาตักใส่ถ้วยแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ โห ตอนนี้นะคะ ดิฉันเชื่อแน่ว่าถ้าทุกคนตำถึงขั้นตอนนี้ก็คงจะพร้อมที่จะทานข้าวกันแล้วล่ะค่ะ นะคะ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่เป็นสูตรง่ายๆที่อยากจะให้ทุกคนได้เห็นว่าเราไม่ได้มีเรื่องราวของสูตรพิสดารในเรื่องของวัตถุดิบนะคะ แต่ขั้นตอนในการที่เราทำมาแล้วเนี่ยแหละค่ะ จะมีผลในการที่เราจะเห็นว่าในส่วนของการทำให้เกิดความน่าสนใจ มีจุดเด่นของความดูแลในเรื่องสุขภาพใส่ใจเนี่ยแหละค่ะ แล้วก็ที่สำคัญ ดิฉันอยากจะให้น้ำพริกกะปิเรือนหลานยายวันเนี่ยนะคะ กลายเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวไทยสืบไปนานๆนะคะ นี่เราก็ใส่มะเขือพวงแล้วค่ะ แล้วก็มาต่อด้วยพริกขี้หนูเป็นการตกแต่งเหมือนอย่างที่ทุกคนได้ตกแต่งในส่วนของการรับประทานตามบ้านนี่แหละค่ะ แล้วก็ต่อด้วยตามด้วยมะอึกนะคะ ค่ะ แล้วก็เป็นความสวยงามตามชื่นชมตามชอบแล้วแต่ทุกคนอยากจะตกแต่งแล้วก็ชอบนะคะ กุ้งแห้งนะคะ ใส่เข้าไปค่ะ จะได้เป็นการพูดคุยกับลูกหลานด้วยนะคะ ว่าในส่วนประกอบของน้ำพริกกะปินั้น จริงๆแล้วเขามีวัตถุดิบอะไร มีตัวอะไรอยู่ในนี้บ้างนะคะ เพียงเท่านี้ค่ะ คุณก็จะได้น้ำพริกกะปิสูตรเรือนหลานยายวันแล้วค่ะ เอาละค่ะ เราก็ได้เรียนรู้ถึงวิธีการตำน้ำพริกกะปิเรือนหลานยายวันเรียบร้อย ส่วนเครื่องเคียงดิฉันเชื่อว่าหลายๆบ้านนะคะ มีความชอบอะไรเราก็ไปทำในส่วนของเอามาเติมเต็มกันไปตามสะดวกนะคะ และหวังว่าวันนี้ค่ะ ทุกคนคงจะได้มีความสุขกับการที่สามารถจะไปทำน้ำพริกกะปิเรือนหลานยายวันได้อย่างมีความสุขแล้วนะคะ อย่าลืมนะคะคอนเซปต์ของเราเพราะความสุขคือกำไร ขอบคุณสำหรับการติดตามค่ะ